แล้วก็รู้วิธีปฏิบัติ รู้วิธีทำ ชัด มันบอกต้องทำ <coughs> พอรู้ปั๊บก็ไปใช้งาน <coughs> รู้เราไปไหนมาไหนก็ใช้งานไปเรื่อย ปกติก็ใช้งานอยู่ตลอด นี่ก็ฝึกเพื่อใช้งานโดยเฉพาะ มันก็พูดว่าต้องไปทำ หมายความว่า ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรก็อย่างที่ว่า <coughs> เมื่อคืน ทำแค่นี้มันยากเย็นตรงไหน <coughs> การฟังเราก็ฟังได้ชัดเจน เห็นชัด ตามที่ท่านพูด เห็นได้ชัด รู้ชัด ตามที่ท่านพูด โยงเรื่องราวก็เห็นได้ชัด รู้ชัดเห็นชัด โยงไปหาผล ก็เห็นชัด การปฏิบัติ เพื่อให้เกิดผลก็เห็นชัดไม่ได้ยากเย็นอะไร แค่แต่นวงนึกกำลังขึ้นมาเท่านั้นแหละนวงนึกธรรมะขึ้นมาเท่านั้นแหละนวงนึกธรรมะขึ้นมาจะทำอะไรก็ทำไปจะพูดอะไรก็พูดไป จะหลับจะนอนจะกินจะดื่มอะไรก็ <coughs> จะไปไหนมาไหนก็ไป แค่แต่นวงเอาธรรมขึ้นมาเท่านั้นแหละนวงเอาธรรมะขึ้นมาเท่านั้นแหละ เพราะเราเห็นชัดอยู่แล้วเนี่ย การงานที่ ท่านแนะนำบอกสอนก็ สามารถทำได้โดยไม่ยาก รู้ชัดเห็นชัดแล้วก็ทำได้ โดยไม่ยาก เวลาผ่านไปผลจะค่อยปรากฏขึ้นไป นี่แหละการไม่ลวงตนเองเพราะตนเองก็เห็นอยู่ ที่พูดว่าไม่ลวงตนเองไม่ลวงคนอื่นไม่ลวงโลก ตนเองก็เห็นอยู่ เหตุผล และข้อปฏิบัติเพื่อเป้าหมายของเราเพื่อความสะดวกสบายของเรา เพื่อความเรียบง่ายของเรา มันจะเห็นชัดไปเรื่อย ไม่ว่าการงานทุกอะไรการงานของมนุษย์ทุกประเภทไม่ว่าชาติไหน การงานเหมือนกันหมด <coughs> ต้องคิด แล้วจึงพูดจึงทำต้องคิดไปเรื่อย คิดไม่ได้ก็พูดยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ <coughs> ก็นี่มันเหมือนกันตรงนี้แหละ ขึ้นต้นดำเนินไป แล้วก็ บั้นปลาย เหมือนกันหมดเลย จนกระทั่งเลิกงานจนกระทั่ง วันหนึ่งวันหนึ่งผ่านไปผ่านไปเหมือนกันหมด เมื่อเราเห็นอยู่อย่างนี้รู้อยู่อย่างนี้ มันเป็นสิ่งที่เป็นจริง มันเป็นจริงอยู่อย่างนี้ <coughs> ผลตามมาก็จะเป็นที่ประจักษ์แก่ตาแก่ตัวเราต่อหน้าต่อตาเรา ครั้งแล้วครั้งเล่าวันแล้ววันเล่า ชีวิตก็จะเบาสบายขึ้น นี่ก็ทำให้มั่นคงทำให้สม่ำเสมอทำให้มั่นคง <coughs> เนี่ยไม่ลวงคนอื่น เพราะตนเองก็เห็นแล้วสามารถพูดให้คนอื่น เห็นเหมือนตนได้ โดยไม่ยากเย็นอะไร เนี่ยไม่ลวงตนเองไม่ลวงคนอื่น แล้วโลกทั้งโลกก็เหมือนกันกับเราเนี่ย หรือไม่เหมือนกัน เหมือนกันหมด รูปร่างเหมือนกันหมด สูงต่ำดำขาวแตกต่างกันบ้างเท่านั้นเอง แต่ผมขนเล็บฟันหนังเหมือนกันหมดเกิดแก่เจ็บตาย เหมือนกันหมด <coughs> การงานก็เหมือนกัน ก็อยู่กับธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ จะเป็นอาชีพอะไรก็ตามแต่ <coughs> พลังการขับเคลื่อนก็มีแต่ความคิด ถ้าเราลึกถึงธรรมะ ถ้าประพฤติธรรมะถ้าอยู่ใกล้ชิดธรรมะ อย่างที่ว่า <coughs> อบรมธรรมะมา เราลึกถึงธรรมะ อารมณ์ก็จะเสมอ เพราะจะหน่วงกับธรรมะ อารมณ์จะแตกต่างจากทั่วๆไป เพราะมันเห็นคุณเห็นโทษมันเห็นคุณ การหน่วงเอามันจะแตกต่างกันกับเรื่องอื่นมากมายใหญ่หลวงมาก เนี่ย การไม่ลวงตนเองไม่ลวงคนอื่นไม่ลวงโลก ยืนยันได้ตลอดพาปฏิบัติได้ผลตลอด ไม่ว่าเธอ ไปอยู่ตรงไหนไม่ว่าที่ไหน เหมือนไอ้แดเนียนมาอยู่ไปกี่วัน <coughs> เข้าใจว่า จะมีความจิตใจจะผูกพันที่นี่มากเหมือนกันใช่ไหม เฮ้ยนำ คับอะไร มันคับแคบหรือไง มันคับจิตคับใจหรือเปล่า มัน รู้สึกมันเป็นยังไง
รู้สึก ชอบวัดเราครับ
รู้สึกมันสูงสูงเนี่ย รู้สึกมันสูงสูงขาวขาว ว่าไงนะ
รู้สึกชอบวัดเรา
ว่าไง
รู้สึกชอบวัดเราครับ
โอ้ จากจะอยู่แค่7 วัน อยู่แค่วันหนึ่ง2 วัน <coughs> ก็โดนเพ่น <coughs> ว่าไปว่ามาว่ามาว่าไป ไอ้ภาษาก็ส่งกันไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวหรอก ทั้งมีชีแพรไหมทั้งชีละอองทั้งใครต่อใคร ทุกคนส่งภาษากัน ฟุตฟิตโฟไฟน้ำลายแตกกระจาย <coughs> ต้อง1 day 2 day 3 day 7 day ไป อะไรต่ออะไร <coughs> ต้องนู่นเป็นมันอะไรอะไรเดือนเรียกอะไร มันใช่ไหมเหรอ มัน <laughs> พูดจนเกือบไม่ได้ยิน ทีหนึ่งพอเข้ามุมกันโอ้ยเสียง ต้องอยู่เป็นเดือนๆนั่น <coughs> พูดอะไรต่ออะไรไป มันก็กึ่งกลางเลย ตกลงว่างั้น โดนบีบมึงเห็นไหมตอนบีบ
ตอนไม่
ไหม
เข้านาน
เห็นครับ
ไม่ใช่ยังทำงานอยู่
แต่พวกเราเห็นกันทุกคนใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม
ใช่ หลวงแม่เป็นคนไอ้นี่ หลวงแม่เป็นล่ามให้หลวงพ่อ ที่ว่าจะให้อยู่กี่วันกี่วันหลวงแม่ก็พูดพูดพูด
นั่นแหละจี้กันตรงกรรมฐานนั่นแหละ มันก็โอเคอยู่ แค่อยู่มา 2-3 วันน่ะโดนบีบ มันจะมาทำท่าฉาบฉวยฉาบฉวยมาดูย่อยๆแย่แล้วก็ไปดูนู่นย่อยๆแย่ดูไปนู่นย่อยๆแย่ มึงจะอาศัยกูไปทางผ่านนะกูไม่ใช่รีวัดกูไม่ใช่รีสอร์ทนะ ว่าไปต่างกันนะ ผลใช่ มันก็ รับปาก ต่อมา ก็จะเป็นอาทิตย์ หรือจะไม่ถึง ประมาณอาทิตย์ พูดเรื่องเขาเรื่องหนวดเรื่องเขาเรื่องผม มันปลดตุ้มหูออกเลย เราจะให้โกนอะไรก็โกนจะให้โกนเขาก็จะให้กระทั่งโกนผมหรือมั้ง ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ทำอะไรทำหมดแล้วนะ มันพูดอย่างนี้ตัวหรือว่าไง
ครับ
อยู่ไปโกนเข้าโกนหนวดโกนเข้าออกหมดเลย หนวดเข้าพวกมันเป็นธรรมชาติ มันเข้ากับหน้าตาพวกบุคลิกของพวกมันดีมาก แต่ของไทยเรามาปลูกเอาหยองหยองยังยัง หน้าตากัน มันก็อย่างนั้นแหละ ยิ่งอยู่นานก็เป็นอาทิตย์เลยอาทิตย์มา สนิทสนมแน่นแฟ้นขึ้นมาเรื่อย สังเกตดูว่า กูก็ไม่ ค่อยนี่กูก็ไม่อยากจะสนใจ เพราะว่า พวกเรา มันสำคัญ ที่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป พูดภาษาเดียวกันนี้สอนกันยากจะตายห่าแล้วไปสอนมัน มันแค่มาได้รับการต้อนรับที่ดีมันก็โอ้สวรรค์ของมันแล้ว มาแล้วก็ได้รับการต้อนรับดี สบายอกสบายใจ มีการปรับตัวพยายามปรับตัวเข้าเรียนรู้ต่างๆพอดีไออุ่นมา ได้แนะนำการอธิษฐาน เวลาอธิษฐานก็พนมมือทำจิตนิ่ง เอาไปมาว่าเดี๋ยวไปแล้วจะมาอีก จะทำเรื่องอาจจะมาอีก จะพาเพื่อนมาอีกกูไม่ค่อยเชื่อ เพราะงานเรามีมากมาย มาก็มาไม่มาก็ ภายในพวกเราก็หนักหนาพอแรง นี่ไม่ลวงตนเองไม่ลวงคนอื่นไม่ลวงโลกเป็นยังไงก็ชัดเจนแน่ การเห็นอยู่อย่างนี้รู้อยู่อย่างนี้อย่างผู้หญิงเมื่อคืนนี่แม่อีเน่ มันเห็นชัด ฟังไปมันก็เห็นตามชัด เห็นตามชัด ว่าอะไรเป็นคุณเป็นโทษ มันเป็นโทษมีโทษ อะไรจะเป็นคุณแก่ตนเองมันก็เรียบเรียงได้ชัด และก็รู้วิธีปฏิบัติโดยไม่ยากเย็นอะไร ไม่ต้องใช้กลไกอะไร แค่นวงนึกเท่านั้นเอง ปรับอารมณ์นิดเดียวนิดเดียว ไม่ได้ยากเย็นอะไร อารมณ์ ใส่กันเป็นประจำวันเนี่ยยากกว่ามาก นี่ปรับนิดเดียว แค่ระลึกเอาเท่านั้นเอง ก็จะเห็นชัดได้ด้วยตนเอง นี่แหละเห็นธรรม ถ้าใกล้ชิดธรรมแล้วต้องเห็นธรรมไอ้ป๊อบ มันต้องเห็นแบบนี้ไม่ว่าจะสอนสมาธิเหมือนกันกูจะสอนชัดทั้งนั้นน่ะทำไมชัดพวกนี้จะปฏิบัติได้ผล แต่ได้ผลมันมีน้อยไม่ใช่ได้ มีเท่าไรก็ได้หมดไม่ใช่ มันต้องเห็นชัดว่า ยืนยันอยู่หลักการเดียวคำเดียวประโยคสั้นๆอยู่เนี่ยสมาธิก็ไม่ได้ยากไม่ได้ยาวอะไร สมาธิก็ไม่ได้ยาว เคล็ดหรืออุบายที่จะทำให้เกิดสมาธิก็ไม่ได้ยาวอะไร เข้าใจง่ายๆ มันยากหน่อยแต่ตอนทำความภาคความเพียรเนี่ยทำสม่ำเสมอ มันยากหน่อยตอนดำเนินไป แค่เต็มกำลังของเราเท่านั้นแหละ แค่เต็มกำลังของเราแล้วมีอุบายนิดหน่อยมีเคล็ดนิดหน่อย มีเคล็ดอีกหน่อยหนึ่งความจริงไม่น้อยหรอก เคล็ดมันสั้นๆแต่ว่า มันยากมันลำบากแค่สั้นๆ ถ้าใครจับเคล็ดนี้ได้ ก็ไม่ทนาน จิตไม่เคยเป็นสมาธิก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการสมาธิ จะเริ่มมีอาการรัดเหนียวแน่นมือตีนจะเริ่มเหนียวแน่นขึ้น เนื้อตัวจะแน่นขึ้น รัดแน่น เนี่ยอารมณ์เริ่มเป็นหนึ่ง ต้องปฏิบัติต่อเนื่อง ในที่สุดเราเกิดสมาธิ ต้องต่อเนื่อง ต้องมีครูมีอาจารย์ สมาธิมันจะเป๋ออกไปง่ายมาก จิตจะเป๋ออกไปง่ายมาก ไปเรื่องอื่นง่ายมากไปทิศอื่นทางอื่นง่ายมาก สารพัดจะไม่อะไรต่ออะไรวุ่นวาย ถ้าไม่มีผู้ เข้าอกเข้าใจ อย่างถ่องแท้แนะนำแล้วก็เดี๋ยวก็จะสเปสปะ เพราะมีอาการอะไรต่ออะไรมากมายหลากหลาย คำแนะนำ คำอธิบาย หรือบอกวิธี ทำสมาธิให้เกิดก็ไม่ได้ยาวอะไรไม่ได้ยากอะไรฟังง่ายๆเข้าใจง่ายปฏิบัติตามได้ง่ายแต่เวลาปฏิบัตินี่มันก็ ยากหน่อย เพราะมันต้องทน มันต้องทนหน่อย แต่มีอุบาย ต้องมีเคล็ด ขณะที่ทนอยู่ต้องมีเคล็ดมีอุบายไม่งั้นไม่ได้สมาธิง่ายๆ ดำเนินถูกวิธีอย่างนี้ สมาธิไม่เคยมีก็ต้องมีจนได้สักวัน อาจจะช้าบ้างอาจจะเร็วบ้าง อาจจะระดับเดือนก็ได้ อาจจะระดับปี อาจจะหลายปีก็ได้3 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีก็ได้ แต่ถ้าพวกเขามีนิสัยแล้วเขาไม่ท้อ เขาจะเพียรอยู่นั่นแหละเพราะมีสิ่งดึงดูดจิตให้ไม่ให้ท้อมันมีอยู่ ส่วนพวกไม่มีนิสัยไม่เคยฝึกไม่เคยชอบมาก่อน ไปได้น้อยแล้วก็ ถอนตัวถอนตัว <coughs> ไปไม่รอดสับงกโงกง่วงไปต่างๆนานา เรื่องสมาธิก็เห็นชัดเรื่องธรรมก็เห็นชัด เห็นชัดแล้วจึงได้ความเลื่อมใสศรัทธา เห็นชัดแล้วมันก็ต้องศรัทธาเท่านั้นแหละ มันต้องได้ปิติเท่านั้นแหละโอ้เป็นแบบนี้เอง เห็นชัดตามเป็นจริงไม่มีใครไม่สบายใจหรอกเพราะเห็นชัดแล้วก็สบายใจเท่านั้นแหละ รู้จักว่าอะไรเป็นโทษเป็นทุกข์ รู้ว่าเราอยู่ท่ามกลางอะไร เราอยู่ท่ามกลางสวรรค์นะ เมื่อเห็นชัดแต่ผู้หญิงคนนั้นมันเห็นเชื่อเป็นสมาธิฐินะ ชื่อว่าเห็นถูกต้องตามเป็นจริง นี่รอแต่เวลาจะศรัทธามั่นคงเท่านั้น รอแต่เวลา ติดตามอีกอาจจะมีกี่วัน เดี๋ยวก็จะเห็นผล เดี๋ยวจะรู้สึก เดี๋ยวจะเห็นชัดได้ด้วยตนเองไม่ประกอบด้วยกาลเวลา นี่เห็นธรรมชัดเห็นธรรม ได้ดวงตาเห็นธรรม รวมทั้งสมาธิ รวมทั้งศีลรวมทั้งสมาธิ รวมทั้งปัญญา ต้องเห็นชัดด้วยตนเอง แค่เห็นชัดแบบเมื่อคืนนี้ก็เป็นสมาธิฐิ หูตาจะเริ่มสว่างไสว หูตาจะเริ่มแจ่มใสตาจะเริ่มแจ่มใส ตาหูโดยเฉพาะตาจะเริ่มแจ่มใส ดวงตาจะเริ่มแจ่มใส ตรงนี้สำคัญมากนะการเห็นธรรม เพราะท่านพูดไปก็จะได้ยินได้ฟังชัดก็จะเห็นตาม ไม่มีใครไม่เห็นตามหรอกยกเว้นเรากำลังมือบ้าๆบอๆ ดวงตาจะผ่องใสขึ้นผ่องใสขึ้น ส่วนพวกมิจฉาทิฏฐิ ดวงตาก็จะขุ่นมัว จะขุ่นไปเรื่อยขุ่นไปเรื่อย เพราะการเห็นที่สเปสปะเรื่อยเปื่อยไป จับต้นชนปลายไม่ถูกไม่รู้จะเอายังไงดีจะ ถืออะไรทำอะไรก็ตามใจก็ มีแต่ปัญหาตามมา เห็นแต่เรื่องยุ่งๆเห็นแต่เรื่องวุ่นวาย นานเข้านานเข้า เรื่องจะหนาแน่นเหมือนมีฝุ่นตลบอยู่ตลอด เดี๋ยวจะปล่อยๆไป ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ไป ในจิตในใจเนี่ยโอ้ย จะฆ่าทิ้งก็ฆ่าไม่ได้ จะทำอะไรทำลายอะไรทำอะไรก็ทำไม่ได้เพราะสุดท้ายก็สังกตายอยู่อย่างนั้น มีพวกมิจฉาทิฏฐิ มีอย่างหนัก อย่างเบาอย่างหนัก การฟังธรรมะ การเอาใจใส่ติดต่อ วันแล้ววันเล่าจนเป็นสัปดาห์ ธรรมะก็ยังไม่ปรากฏชัด เลื่อนลอยกว้างขวางอยู่ฟังก็ฟังเพลินๆดี แต่ธรรมะยังไม่ปรากฏชัดยังไม่เห็นชัด เป็นสัปดาห์หลายสัปดาห์เป็นเดือนหลายเดือน แยกแยะอะไรก็ยังไม่ได้ ดำเนินไปแบบไหนจึงจะเกิดคุณ